ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการกิจ ขยี้ข่าวครับกับผมกิจพลเดชวิสัย ขอบคุณนะครับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลโดยการโอนเข้าบัญชี ไทยพาณิชย์ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ยังอยู่กับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้า ก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ ก็มีอีกแล้วนะครับ จากวัดซึ่งอยู่ แถว นครสวรรค์ เรื่องราวมันเป็นยังไงครับพระรูปนี้เป็นเจ้าวาดครับ แล้วก็ มีรูปออกมา ว่ากำลังใช้ปาก สำเร็จความใคร่ให้กับชายหนุ่ม นะครับ เอ่ยชื่อซะหน่อยดีไหมครับ ก็คือพระมหานพพล ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหางน้ำ ภาพที่ปรากฏออกมานั้น คนที่เห็นภาพก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม นะครับเพราะว่าไม่เหมือนภาพของครูบาไก่ ซึ่งยังไม่ชัด แต่นี้ชัดมากเห็นหน้าเต็มๆหน้าจะๆเลยทีเดียว เห็นอวัยวะเพศ เต็มลำเลย ทีเดียวนะครับ แล้วบอกว่าก็มีคนก็ไปสอบถาม ไปหาหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาถูกเผยแพร่แล้ว ก็สื่อมวลชนก็ตามไปที่วัด คือรู้กันดีมากครับสืบกันเก่งมากตามพิธีวัดก็บอกว่าเจ้าวาดรูปนี้ก็ไม่อยู่นะครับติดกิจนิมนต์ นะ ออกไปจากวัด ตั้งแต่เช้า ปรากฏว่าท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่าตะโกนะครับ ก็เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ เป็นผู้ที่สนิทสนม กับพระมหานพดล นพดลหรือนพพล นี่ครับไม่นพดลก็นพพลเนี่ยแหละ นพพล <laughs> นะครับก็มีความสนิทสนมกัน ก็เลย ไม่ออกความเห็นอะไรทั้งสิ้นเลยครับเพราะว่า จริงๆแล้ว พระมหานพพลก็ไม่เคยแสดงอาการออกว่ามีพฤติกรรมตุ้งติ้ง ไม่มีการสออกในเรื่องเพศเลย ไม่มีเลยครับคือแบบแอปแมนมาโดยตลอดเลย แล้วปรากฏว่ามีภาพอย่างนี้เกิดขึ้น มันก็เกิดความเสื่อมเสีย ต่อวงการสงฆ์อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ง่ายมากครับเพราะว่าข่าวล่าสุดที่ออกมา ท่านสึกแล้ว คือจำนนด้วยหลักฐานนะจริงๆไม่ได้สึกหรอกครับตั้งแต่คือไอ้สึกนี่ก็สึกเป็นพิธีอ่ะจริงๆไม่ต้องสึกเลยก็แค่เอาผ้า เอาจีวรออก ออกจากร่างกายก็สวมเสื้อผ้าไม่ต้องมีพิธี ในการสึกหรอกครับถ้าเป็นคนธรรมดาสึกก็จะมีพิธี สึก นะเวลาสึกเวลาผมบวชเดี๋ยวผมจะสึกท่านเจ้าวาด ก็จะทำพิธีให้แต่ก่อนคือพิธีเรากล่าว กล่าวลาสิกขา ไม่ไม่ยาวครับแต่ก่อนที่จะกล่าวนะท่านก็จะ อธิบายจะสอนเราสักพักหนึ่ง แล้วพอเรากล่าวลาสิกขาเสร็จปุ๊บพอเรา พอจบปุ๊บเราก็เป็นคนธรรมดาแล้วล่ะ หรือท่านก็สอนในการครองตนของฆราวาส อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ ให้กลับบ้าน แต่ยังมาหาท่านเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปกล่าวอะไรแล้วก็เอาผ้าเหลืองออกก็จบแล้วเพราะมันขาดจากความเป็นพระ ตั้งแต่ เอาปากอะเข้าไป อม ในจูของผู้ชายแล้วล่ะ มันขาดไปแล้วล่ะ ถือว่าปาราชิกแล้ว นะครับ เสียดายนะเป็นถึงท่านเจ้าอาวาสถ้าเป็นพระลูกวัด เป็นพระที่บวชธรรมดาธรรมดาไปบวชแบบเป็นพิธี หรือหนีคดีไปบวช หรือไม่มีจะกิน ก็ไปบวช อะไรทำนองนี้อันนี้ก็ยังพอ พอพอ พอจะเข้าใจอ่ะเพราะว่าไม่ได้มีความที่ จะบวชเป็นพระ จริงๆอยู่แล้ว มันมีเหตุผลที่ไปบวช ก็เลยไม่ได้เคร่งไม่ได้ปฏิบัติไง มันนะก็อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องเหล่านี้ แต่คนที่บวช ถึงเป็นเจ้าอาวาส โอ้โหต้องทั้งเรียนต้องปฏิบัติต้องอะไรกว่าจะได้เป็นอาวุโสก็ต้องได้พรรษาก็ต้องได้ โอ้ต้องครบหรอครับแล้วคนที่เป็น ถึงเจ้าอาวาสเนี่ย นับรูปได้เลยที่สึกส่วนมากก็จะบวชตลอดชีวิตอยู่แล้ว แล้วกลับมามีพฤติกรรมแบบนี้ โอ้โหแล้วคนมันก็กราบไหว้กันนะนะ กราบไหว้กันกราบไหว้กัน ตลอด ก็กระทบกระเทือนความรู้สึกของญาติโยม ซึ่งอยู่ไปทำบุญที่วัดนั้น ก็สึกไปแล้วก็จบกันไป ก็เท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ อันนี้มันง่ายเคสนี้คดีนี้มันง่าย มากๆเลย นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ตอนนี้เราก็ได้เป็นมีมือปราบ มือปราบพระสงฆ์ คนใหม่ นั่นก็คือ ทิดไพวัน ก็ดีนะผมว่าลุยเรื่องนี้เป็นเลย ใช้ความรู้ความสามารถปริญญาเก้าของท่าน มา จัดการเรื่องพระนอกรีตกันออกให้หมดไป จากประเทศไทยก็ฝากท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วผมมีน้ำหอมมาขายครับน้ำหอมสายมูเตลู ชื่อว่ามนตานะครับ เป็นน้ำหอมซึ่ง ถ้าสายมูรู้กันดีไว้คุยหลังไมค์ขายราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับและเข้าไปดูในสินค้าผมในกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับ ตอนนี้ก็มีหมวกกริชโพสต์ชาแนลขาวดำแดงเหลือง ใบละสองร้อยเก้าสิบบาท จะมีกระถางแคนตัสใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทมีกล้วยตากบางกระทุ่มห้าซองสองร้อยบาท ก็เข้าไปดูกันได้ แล้วก็ยังมีพระนางพญาสยามให้บูชาอีก ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในสายองค์พญานาคก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วประทับอยู่แล้วมีคน ไปกราบไหว้บูชาอยู่แล้วตอนนี้ก็เหลือพิธีบวงสรวงใหญ่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีก็ยังบริจาคเข้ามาได้ นะครับ มาพูดคุยกันใน inbox กิจพลเดชใสแล้วก็ดรกิจพลเดชใสหรือเข้า add ไลน์เข้ามาคุยกับผมได้เดี๋ยวเลข add ไลน์จะขึ้น ในช่องนี้ นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆ ครับสุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกปกป้องคุ้มครองรักษา เพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องนี้และพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยโอนมาได้จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองบัวครับ จังหวัดสุโขทัย บรรยากาศเงียบสงบมากๆ ขอให้พวกเรานะครับ ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีสติ แล้ววันหนึ่ง มันจะเป็นวัน ของเรา ครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่าง